มาเลย มาเลย
ตบดิตบดิตบดิเออ พวกกูเซียนอันเนี้ยพวกกูเซียน
มาเลยมาเลย
เออ
เออ
เอาแล้วพี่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 เตรียมเตรียม
เออ
โอ้ยแป๊บนึงโอ้
ปัง
อืมอืมอ
ปัง
ืม ปลาช้าจังวะ <laughs> แม่ง
มันเป็นภาพสโลว์
แล้วแล้วกูต้องหลบมันอีกเหรอโอ้โห
นี่แหละ เออ แม่ง
แล้วเดี๋ยวมันปาดอีกโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยปาดอันไหนโอเค
โอ้ยใจเย็นๆนะ
โอ้ยโอ้โห
อ้าว อ้าว
อันนี้อันนี้อันนี้นี่เออ
ปะโถไอ้ โอ้
พี่พี
กูฆ่าตัวตายอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคเกือบไปแล้ว มาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว